เสื้อชูชีพและหมวกสานถูกเก็บไว้หลังจากการหยุดให้บริการเรือโดยสารของผู้ให้บริการที่กวานพะเยา ที่เคยรับส่งนักท่องเที่ยวไปยังโบราณสถาน หรือวัดติโลกอาราม วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่มีความสำคัญของจังหวัดพะเยา เป็นวัดที่มีประเพณีเวียนเทียนกลางน้ำแห่งเดียวในโลก แต่จากเหตุภัยแล้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ทำให้ระดับน้ำที่กวานพะเยาลดลงจนเรือไม่สามารถที่จะให้บริการต่อไปได้ ทางกรมประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้มีการแก้ไขปัญหาโดยการจัดสร้างสะพานเพื่ออำนวยความสะดวกแทนการโดยสารทางเรือให้กับนักท่องเที่ยว โดยมีชื่อว่าสะพานขัวบุญ
ขัวบุญนะแม่ก่อนนี้มันน้ำมันลึก ต้องใช้เรือ ใช้เรือเดี๋ยวนี้มันน้ำมันตื้นเขินเรือมาไม่ได้ เรือมาไม่ได้ตอนที่จะมาทำบุญวันวิสาขบูชาเนี่ยวัน นี้เราก็ ทำสะพานเราก็เรียกว่าสะพานบุญ ตอนที่มาสะพานบุญนี่มันก็มาอีกรูปอย่างหนึ่ง เพราะสะพานบุญนี้ก็มาเรื่อยๆเพราะว่ามันมาคนเดียวก็มาได้ สองคนก็มาได้ มากี่คนคนก็มาได้ แต่ แต่จะให้มัน มันแบบสะดวกสบายขัวบุญเนี่ยสะดวกสบายกว่า เราก็จัดงานอย่างเงี้ยขายดอกไม้ธูปเทียนบริการของเขาอย่างเงี้ย มันมันก็ไปอีกรูปหนึ่ง
การแก้ไขปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งของจังหวัดพะเยา แม้จะเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราว แต่ถือได้ว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาขยายตัวมากขึ้น เป็นกลไกที่ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยามีความครึกครื้นมากขึ้น
นักท่องเที่ยวก็ถ้าอย่างนั่งเรืออย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวก็ก็จะต้องนั่งรอเรือ อย่างน้อยขั้นต่ำต้องห้าคนขึ้นไปมันก็จะรอแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะน้อยกว่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นขัวบุญอย่างเงี้ยค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะกว่าเพราะว่าไปก็สะดวกมาก็สะดวกเงี้ยค่ะ
สะพานขัวบุญจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา และจะปิดให้บริการในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ผู้ที่สนใจสามารถข้ามสะพานไปได้โดยไม่เสียค่าบริการ และยังมีนักท่องเที่ยวที่สนใจการเดินข้ามสะพานขัวบุญหลั่งไหลเข้ามาอยู่มาก ทำให้กำหนดการรื้อถอนถูกเลื่อนออกไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา เพื่อให้ประเพณีเวียนเทียนกลางน้ำกวานพะเยายังคงอยู่